โอเค
เชิญครับมีสกู๊ปต่อไป
ของเอ๋ย มีค่ะของเอ๋ยเนี่ยเป็นฝั่งเกาหลีไปแล้ว
ครับ
ของเรา
ค่ะ
ฮะ
เนี่ยกลับมาฝั่ง AEC แถวแถวบ้านเรา
โอ้
อ๋อฮะ
บ้างเพื่อนบ้านเราเนี่ยก็มีแบบหล่อไม่แพ้ฝั่งเกาหลีเหมือนกัน่นะ
นี
เนา
ครับ
แต่ว่าจะมีใครบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปขยายพร้อมกันเลยค่ะ
ะ
ครับ
เข้าสู่ปีใหม่แบบนี้เราก็ต้องมีอะไรใหม่ๆ มาให้แฟนรายการสาวๆของเราได้กระชุ่มกระชวยหัวใจกันสักหน่อยค่ะ ด้วยการพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสองหนุ่มหล่อสองสัญชาติ ที่บอกเลยว่าแซ่บเวอร์ รับรองว่าสาวๆจะต้องถูกอกถูกใจกันแน่นอน แต่ว่าหนุ่มๆก็อย่าเพิ่งน้อยใจไปนะคะ เดี๋ยวทางรายการของเราจะหาของสวยๆงามๆมาฝากบ้างในอนาคตค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เอาละเอาละสาวๆจะรอช้าอยู่ใหญ่ตามมาชมกันได้เลยค่ะ มาที่หนุ่มหล่อหุ่นหน้าเสียจากแดนมังกรนามว่ากอดฟรีเกากันค่ะพ่อหนุ่มหุ่นล่ำคนนี้ลืมตาดูโลกเมื่อวันที่ 22 กันยายน 1984 เขาเป็นลูกครึ่งไต้หวันมาเลเซีย แต่เมื่อตอนอายุ 9 ปี ครอบครัวของเขาได้ย้ายไปอยู่ที่แคนาดา พอเริ่มเข้าสู่วัยรุ่นด้วยความสูงที่เกินมาตรฐานชาวเอเชียทำให้กอดฟรีเริ่มเข้าสู่วงการแฟชั่น แอบกระซิบให้ฟังเลยนะคะว่าพ่อหนุ่มเครางามของเราเนี่ยสูงถึง 195 เซนติเมตรค่ะ เขาได้มาถ่ายแบบให้กับนิตยสารชั้นนำจากนั้นกอดฟรีก็เดินทางกลับมาที่ประเทศบ้านเกิด และเริ่มแสดงละครโทรทัศน์ แต่ผลงานของเขาตอนนั้นก็ยังไม่ค่อยเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่ จนกระทั่งปี 2010 กอดฟรีได้ถ่ายแบบให้กับนิตยสารโวกของไต้หวันทำให้เขาได้รับความสนใจจากนิตยสารชั้นนำต่างๆ มากมายค่ะ รวมถึงแบรนด์สินค้าต่างๆ ที่เริ่มหันมาให้ความสนใจผู้ชายเอเชียสูงยาวเขาดีคนนี้ค่ะ และในปี 2011 ที่ถือว่าเป็นก้าวสำคัญในการโกอินเตอร์ของเขากอดฟรีเป็นนายแบบเอเชียคนแรกที่ได้ถ่ายแบบให้กับแบรนด์ดังระดับ high-end อย่างหลุยส์วิตตอง จากความร้อนแรงของเขาทำให้แบรนด์เครื่องสำอางชื่อดัง SK2 Men ติดต่อเขาให้เป็น brand ambassador ทำให้เขาได้รับการยกย่องจากวงการแฟชั่นว่าเป็นซูเปอร์โมเดลชายที่เป็นชาวเอเชียคนแรกค่ะ และในปี 2014 กอดฟรีกลายเป็นที่สนใจของสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียมทั่วโลก เมื่อเขาได้ร่วมเป็นหนึ่งในนักแสดงภาพยนตร์ The Mortal Instruments City of Bones หรือชื่อภาษาไทยว่านักรบครึ่งเทวดา เขารับบทเป็นแมกนัสเบนพ่อมดลึกลับผู้กุมความลับเรื่องความทรงจำของนางเอกด้วยบุคลิกแนว bad boy สดโซกวนๆมีสไตล์เป็นของตัวเองทำให้เขากลายเป็นชายในฝันของสาวๆหลายคนทั่วโลกค่ะ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อชาวฟิลิปปินส์ที่กลายเป็นที่สนใจของคนในโลกออนไลน์เป็นอย่างมาก จากการที่รูปเปลือยท่อนบนของเขาที่อยู่หน้าเขียงหมูถูกแชร์ต่อๆกันไปอย่างมากมาย จนทำให้สาวๆหลายคนถึงกับเพ้อว่าพ่อค้าเขียงหมูหนุ่มสุดหล่อคนนี้อยู่ตลาดแถวไหนนะ อยากจะไปแวะอุดหนุนซะเหลือเกิน แต่ยังไม่ทันที่สาวๆจะไปเสาะหาเขียงหมูของพ่อหนุ่มคนนี้ ก็มีคนออกมาเฉลยว่าที่แท้จริงแล้วพ่อค้าเขียงหมูสุดหล่อคนนี้ เป็นนายแบบชาวตากาล็อกที่มีนามว่าเอเดรียน ลูอิส อลันดีส่วนรูปที่เขายืนโชว์หุ่นล่ำหน้าเขียงหมูนั่นก็เป็นภาพจากละครโทรทัศน์ที่หนุ่มเอเดรียนร่วมแสดงนั่นเองค่ะหนุ่มหล่อพ่อค้าเขียงหมูของเราเกิดเมื่อวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 1980 ค่ะ ตอนนี้อายุอานามก็กำลังหนุ่มแน่นเลยทีเดียวค่ะ เขาเริ่มต้นเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการถ่ายแบบให้กับนิตยสารต่างๆ หลังจากที่เขาได้รับการติดต่อให้แสดงละครโทรทัศน์และภาพยนตร์มากมายทำให้ณเวลานี้เอเดรียนกลายเป็นหนึ่งในซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของประเทศฟิลิปปินส์ไปแล้วค่ะ
ค่ะ
เฮ้ยมีแต่หนุ่มๆไม่เห็นมีสาวๆบ้างเลย
อ้
อ้าว
ครับ
าว
เมื่อกี้ไงคะเกาหลีค่ะอันยองเซโย
อ๋อใช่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 
นี่แบบเรียกว่าหนุ่มๆนี่แต่ละคนนี่ใช่เลยนะแล้วคนสุดท้ายเนี่ยเอเดรียน
อืม
ค่ะ
อืม
คือตอนที่รูปเนี่ยได้ลงไปทั่วโซเชียลเน็ตเวิร์กแอบบอกว่าไปตามหานะคะเขียงหมูพ่อหนุ่มเขียงหมูของเรา
ง้อ
จะไปซื้อกุนเชียงเหรอจ๊ะ
อ้าว
เปล่าค่ะอยากจะไปถ่ายรูปคู่ลง IG กับ
หรืออะไร อ๋
หนูนึกว่าพี่
เขาอย่างนี
อ
ต่อชอบ้เขียงกวางมากกว่านะคะเนี่ย
คืออะไรเขียงกวางคืออะไรอ่ะ
อะไรคะ <laughs> มีด้วยเหรอคะ
อ๋อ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 อุ้ยเดี๋ยวค่อยเล่นเดี๋ยวค่อยเล่น
อ๋อ
เดี๋ยวก่อนที่จะไป
<laughs>
ก่อนที่จะแวะพักนะครับเรื่องขอเกริ่นไว้นิดนึงก็แล้วกันนะฮะช่วงหน้ามีเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับ
ค่ะ
Instagram นะครับโซเชียลเน็ตเวิร์กที่เป็น
อืม
เรียกว่าเป็นยอดนิยมเลยอันดับ
ค่ะ
ใช่แล้ว
ต้นๆนะครับอดใจรอสักครู่เดียวว่ามันจะเกี่ยวข้องอะไรช่วงหน้ากับ True Insider ครับ